คราบแมลงติดแน่น ไม่ได้ล้างนานหลายเดือน ล้างออกง่ายๆโดยวิธีนี้
ใครที่ต้องวิ่งรถทางไกลหรือวิ่งรถกลางคืนบ่อยๆครับ ก็จะเจอคราบแมลงติดหน้ารถแบบนี้นะครับ ในเพจถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าจะทำความสะอาดยังไง เดี๋ยวจะทดลองกับคราบแมลงหนักๆแบบนี้ให้ดูเลยนะครับ แถมคราบขี้นกที่แห้งแบบนี้ เดี๋ยวจะล้างออกไปพร้อมกับคราบแมลงด้วยเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้หลักๆก็เหมือนเดิมนะครับ น้ำยา CARINE C วัน น้ำยาล้างรถแบบไม่ต้องถูนะครับ หัวฉีดโฟม CARINE Snow Foam Lance ใช้ต่อกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันที่เรามีนะครับ ใช้พ่นโฟมไปที่ตัวรถ และอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือสเปรย์รดน้ำต้นไม้ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นพวกฟอกกี้ฉีดน้ำก็ได้ ใช้งานยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ผสมน้ำยาลงในหัวฉีดโฟมนะครับ อัตราหนึ่งต่อสี่ ส่วนสเปรย์ตัวนี้อัตราส่วนหนึ่งต่อห้านะครับ สำหรับคนที่สงสัยว่าหนึ่งต่อห้าคือยังไงก็คือ ใส่น้ำยาเท่าไหร่ น้ำก็คูณห้าเข้าไปนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ พ่นน้ำยาที่เราเตรียมไว้ให้ทั่วคราบสกปรกนะครับ เสร็จแล้วรอประมาณสองนาทีนะครับ หลังจากรอสองนาทีแล้วนะครับ ก็พ่นโฟมด้วย CARINE Snow Foam Lance ตามลงไปนะครับ รอประมาณหนึ่งนาทีและฉีดน้ำ นี่นะครับ ไม่ได้ขัดไม่ได้ถูเลยนะครับ ฉีดน้ำทีเดียว สะอาดเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังล้างเสร็จแล้ว สะอาดง่ายๆไม่ต้องถู ไม่ว่าคราบจะหนักแค่ไหน ก็ล้างง่ายๆด้วย CARINE C วัน Nano Foam นะครับ ใครที่สนใจสามารถสอบถามได้ทางเพจหรือทาง ไลน์ แอด คาไลน์ได้เลยนะครับ